ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศในฟาร์มอนุบาล ลูกกุ้งตัวสองบาทครับส่งเสริมและพัฒนาในการเลี้ยงในหลายลุ่มน้ำแหล่งน้ำปัจจัย ทางกลุ่มเกษตรกรอยากเลี้ยงจังใดครับ ก็ โทรมาสอบถามหน่อยว่าผมมีแหล่งน้ำแบบใดหรือคืออยากเลี้ยง ว่าน่าลงมือหรืออยากมาเบิ่งการเบิ่งงานครับที่ ฟาร์มเฮาก่อนก็ได้ อัตราการเลี้ยงจังใด อยากคืออยากเลี้ยงอยากเปลี่ยนอาชีพให้เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพรอง หรืออาชีพเสริมจังใดเฮาก็มีให้ความปรึกษาในการเลี้ยง อัตราการเลี้ยงต่อไร จังใดก็ สนใจหรืออยากมาเบิ่งงาน ที่บ้านผมหรือฟาร์มลูกบ้านเฮานี่ก็มีกลุ่มมีก้อนเพิ่นเลี้ยงกันส่งออกตลาดอีสานบ้านเฮาครับก็ลองมาศึกษาเบิ่งก่อนก็ได้ครับ ครับตอนเช้าๆครับก็มีการให้อาหารครับ อาหารที่ นี่เป็นของเบอร์เอสนะครับ ที่จะ เป็นอาหารที่ส่ง กุ้งตัวสองบาทซ้ำเจ็ดเส้นถึงสิบ สิบเส้นถึงสิบสองเส้นครับแล้วก็ ให้ ให้กินไปแล้วก็มีการแนะนำอาหาร แบบขั้นบันไดครับ ปัจจุบันบ่อนี่นะครับเมื่อนี้มีการเตรียมกุ้งให้เกษตรกรที่เพิ่นสั่งผ่านผมมานะครับ ครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตัวมันอีกครั้งครับครับกุ้งตัวสองบาทครับสวยๆครับห้ามส่ง กุ้งตัวสองบาทนะครับสวยๆ แปดเส้นเก้าเส้นครับ อ่าบ่อนี่ครับเพิ่นจะลงไป ประมาณ เกือบสองไร่ไร่แล้วครับไร่เพิ่นจะลงผมลงให้สามพันตัว เก็บตัวเลขเก็บที่อาอย่างให้เพิ่นแนะนำในการเลี้ยงครับ สวยๆครับ